สวัสดีครับกับผมนักเรียนเดินเรือฤทธิเกียรติ ขาวน้อย รหัส ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านโลหารหมู่ที่เจ็ด ตำบลทุ่งนารี อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนนะครับ มีความจุน้ำ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของลำน้ำ สิบ กิโลเมตร ทำด้วยดินนะครับ มีความกว้าง สิบ เมตร ความสูง สี่สิบหก เมตร แล้วก็ความยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างครับ ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ และก่อสร้างเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะครับ ประโยชน์ของ ฝายนะครับ คือสามารถส่งน้ำให้ฝายคลองป่าบอนนะครับ เพื่อใช้พื้นที่ในการใช้สอย เจ็ดพัน ไร่นะครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองป่าบอน หนึ่ง เพื่อใช้เป็นแหล่ง เก็บน้ำสำหรับช่วยเหลือการเพาะปลูกของราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขต ของโครงการทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง สอง เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับช่วยเหลืออุปโภคในฤดูแล้งของราษฎรและสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง สาม เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้ราษฎรใช้บริโภค และมีรายได้จากการทำประมงเพิ่มเติมจากการทำการเกษตร สี่ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัย ห้า เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของราษฎรในบริเวณโครงการและพื้นที่ใกล้เคียง
นี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนนะครับ ที่มีอากาศที่ร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ กลางหุบเขา มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติชอบท่องเที่ยวกลางหุบเขานะครับ